สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดียวยิ้มหวานเลยนะคะ เพราะพี่เดียวกับน้องได้ไปเที่ยวดูงานดอกไม้บานนะคะ ที่สีคิ้วใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ พี่เดียวยิ้มให้นะคะ อ่ามองดูน้องเรื่อยๆเลย ที่งานนี้นะคะ เกษตรโคราชมีถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ดูรอยยิ้มของเด็กๆ แล้วมีความสุขที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาสพาเด็กๆออกไปเที่ยวนะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วก็ยังเปิดทำการทุกวันนะคะ พ่อโนตก็เลยไม่ได้ไปด้วยวันนี้นะคะ เพราะว่าพ่อโนตมีคิวผ่าตัดทั้งวันเลยค่ะ มีน้องหมาไม่สบายมารักษานะคะ วันนี้เป็นวันทำงานของพ่อโน้ตน้องไม่สบายนะคะ ตัวนี้เป็นลำไส้อักเสบนะคะ ได้แอดมิดนะคะ ให้พ่อโน้ตได้ทำงานที่รักเต็มที่เลยนะคะ แม่แหม่มกับเด็กๆก็จะพากันไปเที่ยวใกล้ๆบ้านนะคะ อันนี้น้องเก๋ป้อนยาน้องมาฉีดวัคซีนตามนัดนะคะ น้องหมาบีบีน่ารัก ปกติจะอยู่ที่สมุทรสาคร แต่ว่าถ้ามาสีคิ้วก็จะแวะมารับบริการที่นี่ ขอบพระคุณเจ้าของนะคะ ที่ไว้วางใจมารับบริการนะคะอ่าบ๊ายบายน้องบีบีก่อนที่แม่แหม่มจะเตรียมตัวพาเด็กๆออกไปเที่ยวนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย น้องกระต่ายก็อยู่ในบ้านไม่ยอมออกมาวิ่งเล่นนะคะ อากาศเย็น นอนทั้งวันเลยจ้า ตัวกลมๆนะคะ ส่วนพี่แฮปปี้ใบหม่อนที่เรียกว่าจะเอาไปด้วยทีนี้นอนหลับไม่ยอมออกมาจากที่นอนเลยค่ะ อากาศอบอุ่นนะคะ ถ้าอยู่ในนั้น วันนี้อากาศข้างนอกจะเย็นๆนิดนึงนะคะ น้องก็เลยหลับทั้งวันเลย แม่แหม่มก็จะไปหยิบกุญแจรถเพื่อจะพาเด็กๆออกไปเที่ยวแล้วนะคะ แต่พี่เดียวสามขานั้นมีอาการอย่างนี้ค่ะ
อ๋อพี่เดียวจะไปด้วยเหรอครับ ไปไหม อ๋อพี่เดียวจะไปด้วย โอเคโอเคป่าป่าป่าไปกับแม่ป่ะ ไปไหม ไปด้วยใช่ไหมครับ อ๋อไปด้วยนะ ไปด้วยนะ <laughs> ป่ะเราไปกันเถอะ โอเคนะครับ โอเคนะ อ่าป่ะเราไปกันเถอะป่ะ เออป่ะไปกับน้องป่ะไปกับน้อง อืมไปกับน้อง
พี่เดียวแสนรู้รู้ว่าทุกคนจะออกไปเที่ยวนะคะ พี่เดียวขอติดตามไปด้วย ตอนนี้ไปถึงที่งานแล้วนะคะะพี่เดียวเลือกมุมเซลฟี่เองเลยจ้า <laughs> พี่เดียวอยากถ่ายรูปมุมนี้นะคะ ถ่ายรูปกับพี่เดียวสามขากับน้องซะหน่อยนะคะแล้วก็เดินจูงน้องต่อไปนะคะ ถ้าใครจะพาน้องหมาออกเที่ยวแนะนำว่าควรจะมีสายจูงตลอดเวลานะคะ เพราะน้องหมาถ้ามาสถานที่ไม่คุ้นเคยน้องจะมีอาการตื่นคนนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งแปลงดอกไม้แล้วก็สัตว์หลายชนิดนะคะอ่าบ๊ายบาย งานดอกไม้บานนะเกษตรโคราชนะคะอ่าถ่ายรูป <laughs> แม่แหม่มอุ้มพี่เดียวไว้นะคะพี่เดียวนั่งเล่นนะคะ ดูน้องเล่นชิวๆนะคะ ตาพี่เดียวก็คอยมองคนผ่านไปผ่านมา เป็นห่วงน้องก็เป็นห่วงนะคะ แต่คงไม่อยากปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเดินมาได้ไกลพอสมควรเลย ไปวิ่งเล่นเด็กๆวิ่งเล่นกันนะคะ มีแสงแดดอบอุ่น แต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะคะ พอเล่นได้ที่แล้วก็พากันนั่งสบายๆชิลๆต่อนะคะ ชมชมแปลงดอกไม้ต่างๆ อากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้มาได้เลยนะคะ งานมีถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นขี่ม้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้น้องไปขี่ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เดียวจะเป็นห่วงนะคะ มาถ่ายรูปกับพี่แป้งหอมกับจิ๊กน้องจิ๊กซอนะคะ พี่เดียวยิ้มใหญ่เลยยิ้มหวานใส่น้องนะคะ อากาศสบายลมเย็นๆ ทุกคนก็จะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ น้องก็จะมานั่งเล่นดูน้องสนุกสนาน น้องซอสนุกสนานมากเลย จากนั้นก็พากันเดินเที่ยวเล่นต่อนะคะ ที่นี่แปลงดอกไม้จะกว้างขวางมากเลย แล้วก็อากาศเย็นดอกไม้ก็กำลังสวยนะคะ พี่เดียวก็ยังนั่งเล่นเฝ้าน้องต่อไปเรื่อยๆเลย เด็กๆมีความสุขได้วิ่งเล่นกันสนุกสนานเต็มที่ เดินชมแปลงดอกไม้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูดอกไม้นะคะ โอ้โห พออากาศเย็นๆ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ดอกไม้ก็จะบานสะพรั่งเลยค่ะ เด็กๆก็มีความสุขนะคะ พี่เดียวคอยเฝ้าดูน้องตลอดงานเลยค่ะ แล้วก็ถึงเวลานะคะ ชมบรรยากาศรอบๆอาณาเขตกว้างขวางมากเลย ที่วิทยาลัยเกษตรที่สีคิ้วนี่เองค่ะ ห่างจากตัวอำเภอสีคิ้วประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ดอกไม้บานสวยจังเลย อ่าดูสิ อ่าแม่แหม่มเอามุมดอกไม้มาฝากนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ไปเล่นที่รถนะคะ เด็กๆมีความสุขสนุกสนานกัน แล้วก็น้องไปให้อาหารน้องวัว น้องม้า น้องแพะนะคะ ดูพี่เดียวยิ้มนะคะ นั่งเฝ้าน้องนะคะ พี่เดียวก็จะคอยดูแลน้องไปด้วยนะคะ น้องๆเริ่มให้อาหารน้องแพะแล้วนะคะ น้องแพะน้อยนะคะ พี่เดียวก็ยังเฝ้าอยู่นะคะ ไม่ไปไหนเลย นั่งเฝ้าน้องรอ รออย่างสบายใจนะคะ ยังยิ้มอารมณ์ดีอยู่เลย น้องม้าต่างๆนะคะ ไปให้หญ้าน้องม้าซะหน่อยนะคะ เด็กๆพากันสนุกสนาน ได้เรียนรู้ธรรมชาติ ได้ใกล้ชิดสัตว์ต่างๆ ได้ดูดอกไม้ พี่เดียวก็ดูจะมีความสุขกับน้องๆ แวะช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านนะคะ ได้ของเล่นกันติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ มีของมาขายด้วย เด็กๆเริ่มหิวแล้วไปต่อคิวกินไอศครีม พี่เดียวก็คอยให้กำลังใจอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ